สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูวิธีการติดตั้ง ชิวหน้านะครับ แล้วก็ตะแกรงพับตะแกรงหน้าของ Vespa lx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำได้ง่ายๆนะครับ อย่างตัวชิวหน้าตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองถอดให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งใช้แค่ ประแจเบอร์สิบเจ็ดตัวเดียวนะครับ ใช้ขันเอา เพราะว่าตัว ตัวเขาเนี่ยจะมีรูอยู่แล้วนะครับ มีรูอยู่แล้วเราก็ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงน็อตตรงขายึดเนี่ยครับ เราก็ใช้ ประแจเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยครับ ขันทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยครับ ขันเอาออกเนี่ยครับ เพราะว่าด้านในเขาก็จะเหมือนเป็นพุกนะครับ เวลาเรา ขยายขันเข้าไปเนี่ย ให้แน่นเนี่ย มันก็จะขยาย มันก็จะแน่นเต็มรู มันก็จะยึดติดดึงไม่ออกนะครับ นี่ครับ ขันทวนเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆ ซึ่งทำไม่ยากครับ พอคลายน็อตหลวมๆเสร็จก็ใช้มือขันต่อนะครับ เพราะว่าน็อตตัวนี้เขาค่อนข้างจะยาวนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยครับ ค่อยๆขันคลายน็อตออกครับ ขันไปเรื่อยๆครับ ไม่ยาก พอน็อตคลายตัวหลุดเสร็จออกหมดแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ดึงชิวหน้าออกมาจากรูได้เลยนะครับ ก็ก็ใช้สองมือครับประคอง เพราะว่าเดี๋ยวจะหลุดร่วงลงมานะครับ พอคลายน็อตเสร็จก็ขยับขยับขยับดึงออกมาเลยครับ ไม่ยากครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เป็นอัน เสร็จแล้วนะครับ ไม่ยากเพื่อนๆสามารถทำได้นะครับ นี่ครับ มาดูตัวน็อตด้านในกัน ไอตัวดำๆเนี่ยครับ เป็นเหมือนพุกนะครับ เวลาเราขันน็อตแน่นขึ้นเนี่ย ไปบีบเขาขึ้นเนี่ย เขาก็ขยายเบ่งตัวออก มันก็จะแน่นฟิตเต็มรูนะครับ อันนี้ต่อไปก็มาดูการติดตั้ง ตะแกรงพับด้านหน้านะครับ lx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีเป็นเหมือนตะขอเกี่ยวนะครับ เป็นเหมือนเสื้อกล้ามเนี่ย เป็นตะขอเกี่ยวด้านบนนะครับ ตรงตะขอก็จะมียางรองนะครับ กันกระแทกกันเป็นรอย ส่วนขาล่างเนี่ยก็จะเป็นจุก จุกยางสองตัวนะครับ เป็นเหมือนตีนเป็ดนี่ครับ แบนๆกลมๆนะครับ ยึดติดเท่านี้ นี่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็มีตะขอตัว L อีกตัวนะครับ เอาไว้ยึดข้างล่างนะครับ ตรงปลายตะขอนี่ก็จะเป็น เป็นบานพับอยู่นะครับ เราก็หักพวงมาลัยให้มัน หันไปอีกด้านหนึ่ง หักแฮนด์ให้หันอีกด้าน ตรงนี้จะได้มีช่องว่างนะครับ ก็ยื่นขาเข้าไปเกี่ยวด้านในนะครับ พอเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็มายึดน็อตติดกับ ตัวตะแกรงเลยครับ อันนี้เนี่ย ต้อง ดันตะแกรงข้างหน้าลงมาหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามันจะได้แน่นๆ พอรูตรงนั้น ตรงกันเรียบร้อยเนี่ย ก็ขันน็อตเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ถ้าจะมีคนมาช่วยกดลงให้สักคนหนึ่ง ก็จะ ใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ขันไม่ยากครับ ก็ขันใช้ไขควงตัวเดียวครับ ติดตะแกรงหน้าใช้ไขควงสี่แฉกตัวเดียวนะครับ ง่ายๆ ตัวนี้จะติดตัว แอล เอ็กซ์ เนี่ยจะติดตั้งง่าย ง่ายกว่าตัวพวกตัวสปิริตนะครับ ตัวสปินนะครับ ตัวสปินตัวพิมาวิล่านะครับ ตัวนั้นต้อง ต้องเจาะรูด้วย นี่ครับ ขันเสร็จแล้วนะครับ ก็มากางตะแกรงดู แข็งแรงครับ ยึดติดแน่นหนา จับขยับโยกโยกแล้วก็ไม่สั่นไม่คลอนนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ก็สามารถที่จะบรรทุกน้ำหนักรองรับ สิ่งของได้นะครับ ก็อย่าไปใส่ของ ให้มันหนักมากเกินไปนะครับ สัก ยี่สิบโลนี่ก็กำลัง ผมว่ากำลังดีนะครับ ไม่ถ่วงหน้ามากเท่าไหร่นะครับ นี่พอเราติดตะแกรงเสร็จแล้วเราก็ เอาชิวหน้ามาใส่กลับคืนที่เดิมก็ได้ครับ เพราะเมื่อกี้ถอดให้เพื่อนๆดูแล้ว ในการใส่ก็ไม่ยากครับ หยิบเข้ามานะครับ ทั้ง ทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งตัวชิวทั้งตัวขาเนี่ยครับ แล้วก็ยัดแทงเข้าไปในรูเลยนะครับ พอเข้าไปในรูเสร็จได้เสร็จก็ จับใส่ขันน็อตก็เป็นอันเป็นว่า เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ยาก เป็นไงบ้างครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ